สวัสดีพี่น้อง พี่น้องทุกคนทุกคนนะครับเนาะ สวัสดีนะครับเนาะ มื้อนี้มาเจอกันกับหนุ่มอุดรคนบ้านไกลกันนะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ เอ้ย เมื่อยหลายพี่น้อง ลงรถบัสมา สวัสดีตอนเช้าของฟินแลนด์อีกรอบ รอบไหนไม่รู้ 8 โมงเศษๆ ตอนนี้เฮาก็อยู่ในเมือง เมืองฮาเมลีนา ฮู้จักบ่เมืองฮาเมลีนา เพีย เมืองใหญ่บ่ <laughs> มาทักทายพี่น้องยามเช้า ให้เบิ่งในเมืองเขา เมืองนี้บ่ได้เมืองใหญ่ดอก เมืองน้อย มันบ่ใหญ่ส่ำเมืองหลวงดอก แต่ว่ามันก็ใหญ่อยู่ มันก็เจริญอยู่ พี่น้องเบิ่งโบสถ์เขาอยู่พุ้น เห็นบ่ งามๆ ไกลๆ งามบ่ เห็นโบสถ์เขาบ่ รถสิมาทางข่อยบ่ ไม่ ทักทายให้เบิ่งบรรยากาศ สบายดีพี่น้องสุขุสุขคน สบายดีกันทุกคนตั๊ว ข่อยก็สบายอยู่ เบิ่งในเมืองเขางามบ่พี่น้อง สะอาดสะอ้านเนาะ เนาะ เบิ่งโบสถ์เขาพี่น้องพุ้นน่ะ ใหญ่บ่ เห็นบ่โบสถ์ เห็นบ่ก่อ เห็นบ่เห็นก็เอิ้น เห็นบ่เห็นก็บอกเลยว่าเห็นบ่เห็นน่ะ ร้านอาหารเขาพี่น้อง ร้านอาหารเขา มื้อนี้พาชม มื้อนี้พาชม ขาเวลาถ่ารถบัสอยู่ พี่น้องเห็นโบสถ์บ่ ข้างหลัง เห็นโบสถ์บ่ เห็นอยู่เนาะ ตอนนี้บ่มีคน เพราะมันเช้าอยู่ไง ห้างสรรพสินค้าเขา โตรี่ ออปติกา ว่าซั่นว่า ออปติกา เอา รถบัสไปแล้ว รถบัสไปแล้ว บ่ทันจำข่อยอะ โอ้ พี่น้องเอ้ย รถบัสไปหนีจากข่อยแล้ว โอ้ เนาะ ซั่วอีหลีเนาะ กูมาทัน บ่ทันรถบัส <laughs> ถ่าคันต่อไปบัดนี้ โอ้ โพดโพเนาะ มาบ่ทันรถบัสเนี่ย คาแต่อัดคลิปหลาย คักอีหลีวะ ไม่เป็นไร เรารอไปคันต่อไป แต่คันเมื่อกี้ก็บ่น่าเลยกู เบิ่งพนักงานเขาล้างต้นไม้ อัดไอ้ อัน ให้รดน้ำต้นไม้ เบิ่งร้าน สถานที่การ สถานบันเทิงของเขาพุ้นน่ะ ยังมันปิด มันเช้าอยู่ อันเฟซช่วงนี้บ่ได้ลงคลิป เพราะหยังบ่ได้ลงคลิป บ่ได้กินตำบักหุ่งโดนแล้ว หลายมื้อหลายอาทิตย์แล้ว เป็นอาทิตย์แล้วมั้ง พี่น้องขอมาอยู่ แต่ว่ายังบ่มีโอกาสได้ตำกิน เพราะว่าช่วงนี้ยังแบบว่า ไปโรงเรียน ติดโรงเรียนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ให้ว่าตื่นแต่เช้ามาไปโรงเรียนจั่งซี้ล่ะ ก็มาอัดคลิปให้เบิ่งชมเมืองกันไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวข้อยอยากเบิ่งเมืองเขา คนยามมื้อเช้า เพราะว่าคนมันยังน้อยอยู่พี่น้อง มันบ่มีคนดอก แม่นจั่งซี้ล่ะฟินแลนด์น่ะ คือจั่งเมืองร้างนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็มีคนอยู่ยามเว็นน่ะ แต่ยามจั่งซี้มันก็ส่ำนี่ล่ะ จังหวัดนี้มีฮอดพอแสนคนอยู่บ่ ฮอดบ่ฮอดก็บ่รู้คือกันนั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งเสื้อผ้าเขางามๆ งามบ่ พู้นน่ะ